ครับ
แล้วเดี๋ยวพอคิดเอาไว้เนี่ยมันวางเขาเรียกว่าวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า
วางหมากไว้แล้ว
ใช่วางหมากไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวพอไปถึงตรงนั้นมันก็จะไปจ้องไปหา
ฮะ ฮะ
แล้วพอหาแล้วไม่ได้ไม่เจออย่างที่มันหวังเอาไว้ไอ้ตัวที่จ้องหาเนี่ยมันหวังนะตัณหานะตัวหวังนะ
มันก็เป็นโทสะอีก ครับ
ลองต้องเรียนรู้เอาไว้แล้วพอไม่ได้เดี๋ยวมันจะผิดหวังไง เอ๊ะไม่เห็นเรารู้ไม่เห็นเหมือนอย่างที่ฟังมาเลยไม่เห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยมันไปหวังไว้แล้วมันจะผิดหวัง
อื
จริงๆผมบอกให้รู้บอกให้รู้ทั้งหมดอะไม่ได้บอกให้เอาไปทำไปอะไรมัน
ม ครับ
มันเป็นกรณีศึกษาทั้งหมด ไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจยังไงหรอกเหตุปัจจัยมันพร้อมกันแล้วกัน
ครับ
นะแต่มันเมื่อก่อนมันเคยเห็นแต่ต่อมาเราไม่ค่อยได้
ดี
ไม่ค่อยได้เห็นมันไม่ค่อยได้เจริญความรู้สึกตัวมันไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เนี่ยแต่ว่ามันมันมันไปเห็นโดยแบบ จะเอ๋กันเฉพาะหน้าตรงนั้นแหละนะไม่ได้ตั้งใจไปนะนะ
ครับ
ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เรื่องอย่างเงี้ยมันต้อง เรียนรู้กันนานๆเรียนรู้บ่อยๆ เหมือนกับที่ไปบิณฑบาตแล้วก็ไปเรียนรู้บ่อยๆและอารมณ์มันก็ซ้ำๆน่ะนะ
ครับ
ใช่ไหม โยมใส่บาตรก็คนเดิม
ครับ
หมาก็ตัวเก่า
ตัวเดิมใช่อาจารย์
อารมณ์นกต่างๆรถต่างๆมันก็มีเหมือนเดิมๆนั่นแหละ
ครับ
แต่ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยมันต้องพัฒนามันต้องเรียนรู้ มันต้องคล่องแคล่วว่องไวของมันเหมือนกับว่ามันจะออกจากบ้านนั่นแหละ
ครับ
มันกำลังจะออกจะฟุ้งอ่ะแล้วก็เห็นน่ะ ตรงเนี้ยมันเห็นได้ยากนะ แต่ว่าท่านเอเห็นได้ก็ถือว่าใช้ได้ละตัวนี้นะใช้ได้
ครับ ครับ
คือความเพียรสติสัมปชัญญะเขาเฉียบแหลมคมกล้าเขาก็จะไวขึ้น
ครับ
ไวพอๆกับกิเลสพอกิเลสมันเกิดพอมันจะออกจากบ้าน ก็เห็นเขา
ครับ
แล้วพอเห็นแล้วก็จบตรงนั้นเหมือนกันแล้วจะมารู้อะไรต่อก็ว่าไป
ครับ ที่ผมอะปฏิบัติได้ทุกวันเนี่ยเป็นเพราะอาจารย์เป็นคนแนะนำครับถ้าให้ผมทำเองผมทำไม่ได้หรอกครับอาจารย์
อ๋อผมก็เล่าจากประสบการณ์จริงให้ฟังนี่แหละ
ครับ
แต่ว่ามัน มันยากตรงที่ว่า จะสื่อยังไงและให้คนฟังเข้าใจเนี่ยยากกว่านี้นะ
ครับ แล้วฟัง
เพราะบางทีมันเห็นมันรู้เข้าใจ แต่จะสื่อบัญญัติ หรือว่าเรื่องราวตรงนี้ให้เข้าใจตรงนี้เขาเรียกว่า ภาษาสื่อตรงนี้ยาก สื่อยังไงแล้วคนฟังเข้าใจ
ครับ ครับ
ตรงนี้ยากนะฮะ เพราะนั้น
อืม
มันมันมีเป็นบางคน
อืมครับ
ไม่ใช่มีทุกคน
อ๋อครับ
นะ ไม่เชื่อท่านลองไปสื่อให้คนอื่นฟังดูก็แล้วกันที่ท่านเข้าใจเนี่ย
อ๋อผมเคยคุยแล้วครับ
เออ
เขาฟังไม่รู้เรื่องครับอาจารย์
นั่นนะเดี๋ยวบางทีภาษาสื่อเนี่ยบางทีมันต้องสื่อให้เขาเข้าใจสื่ออันนี้หมายถึงอันนี้นะ อันนี้สภาวะอันนี้อย่างนี้เออเนี่ยสื่อเนี่ยมันยากอยู่ฟังเข้าใจคนฟังแล้วเข้าใจเนี่ยยากตรงนี้ฮะ แต่การปฏิบัติที่ไปเข้าใจเองเนี่ย
ยากกว่า
มันก็ยากระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ ที่จะไปสื่อให้คนอื่นเข้าใจเรื่องการปฏิบัติแบบนี้มันยากขั้นที่สอง
อืม
เนี่ยเนี่ย
ครับ
มันต้องได้ทั้งสองอย่างนี้แหละฮะแล้วเรียนรู้ต่อไปเถอะแล้วก็มันจะคุยเรื่องเดียวกัน
ครับ ครับก็ ทุกวันนี้ที่อาจารย์อัดวิดีโอไปเนี่ยผมพยายามให้คนรู้จักกันคนสนิทเนี่ยที่ผมชวนเข้ามาในไลน์กลุ่มเนี่ยอาจารย์ให้เขาฟัง เขาบอกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง พอฟังไม่รู้เรื่องอาจารย์เขาเลิกฟังเลยนะ
อืม ก็ก็ไม่เป็นไร
ผมผมมีความผมก็เลยบอกเขาว่าฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมฟังสิฟังจนกว่ามันจะรู้ไม่ใช่พอบอกฟังแล้วไม่รู้แล้วเลิกฟังผมบอกแล้วเมื่อไหร่มันจะรู้
ใช่
ผมบอกเบอร์ผมก็มีโทรมาเลยบอกถ้าผมตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปถามอาจารย์เอง ก็
เรื่องนี้ผมผมเองเคยเป็น
ครับเงียบกันหมดอาจารย์
แม้แต่อ่านหนังสือครับ หนังสือเรื่องการทำสมาธิ
ครับ
ผมอ่านเป็นสิบสิบเที่ยวนะเอ๊ะทำไมมันอ่านแล้วมันไม่เข้าใจ
ครับ
เพราะเราไม่ไม่เข้าใจเรื่องการทำสมาธิ
ครับ
เราก็จะอยากจะรู้ว่าเขาทำยังไงบ้าง
ครับ
แต่ภาษาสื่อเขา เขาไม่เหมือนกับเรา เพราะอีกอย่างเขาเป็นภาษาอังกฤษนะเป็นมาจากอินเดีย
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็คนแปลก็ไม่รู้ภาษาอินเดียรู้แต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่เคยเข้าใจเรื่องการปฏิบัติ พอเขาสื่อมาแล้วเราอ่านแล้วเรายังเข้าใจยาก
งง
เออมันงงอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านทำความเข้าใจบางทีต้องมาแปลความหมายของเราเองอันนี้เขาหมายถึงอะไร
ผมฟังอาจารย์พูดผมยังงงเลย ครับ
แล้วแล้วแล้วถึงจะมาสื่อมารู้ให้ให้คนอื่นรู้ได้
อื
เนี่ย
ม
เช่นความรู้สึกตัวที่ไร้ขอบเขตอย่างเงี้ย ผมอ่านทีแรกก็เอ๊ะมันคืออะไร ก็คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอะไรความหมายอย่างนี้นะความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนี้แหละ บางทีต้องมาแปลความหมายเองต้องใช้สื่อใหม่ สื่อเก่าของเขาเนี่ยเราฟังแล้วเราไม่เข้าใจความหมาย บางทีต้องแปลสื่อใหม่แล้วก็
ครับ
ตรงกับสภาวะเข้าใจความหมายตรงนั้นเอง ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
อิทธิพลของภาษา ฟังแล้วบางทีเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง
สำคัญครับอาจารย์
แต่ว่าพูดอย่างไรทำฟังเข้าใจอย่างไรแล้วคนฟังเข้าใจอย่างเงี้ยสำคัญอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
และโดยเฉพาะเรื่อง ภาษาเนี่ย พระพุทธเจ้าอ่ะท่านรู้ทุกภาษานะ ที่มีอยู่อ่ะ
ครับ
โดยโดยเฉพาะบัญญัติต่างๆเนี่ย ในโลกอ่ะ ท่านรู้หมดอ่ะแม้แต่ภาษาของเทวดาก็รู้เรื่อง
ใช่ครับอาจารย์
ภาษาพรหมก็ยังรู้เรื่องนะ ท่านรู้ทุกเรื่องอ่ะภาษานะ รู้ทุกภาษา เพราะฉะนั้นจึงสำคัญอยู่ที่เวลาจะสื่อให้เขาเข้าใจยังไงพระเจ้าจะรู้ใช่ไหม จะรู้อัธยาศัยว่าคนเนี้ยเคยปฏิบัติแบบไหนมา เช่นเจริญสติปัฏฐานมาเจริญวิปัสสนามาเจริญ อริยมรรคมีองค์แปดมาเจริญ อะไรต่างๆพวกนี้โพธิปักขิยธรรมเนี่ย
ครับ
เราจะดูว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มเนี่ย พระเจ้าแสดงธรรมไม่เหมือนกันหรอก
ใช่ครับ
อย่างปัญจวัคคีย์เนี่ยแสดงอะไร ใช่ไหม
ครับ
ก็แสดงเรื่อง
ธรรมจักร
ธรรมจักรที่สุดสองอย่างไม่ควรเสพใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ให้มาเสพมัชฌิมาปฏิปทา
ครับ
แล้วก็ตบท้ายด้วยอริยสัจสี่ใช่ไหมฮะแล้วพอไปภัททวัคคีย์สามสิบคนนะที่หาหญิงอ่ะ
ครับ ครับครับ
เออก็พูดถึงเรื่องความอะไรเธอกำลัง
ครับ
กำลังหาหญิงนี่ขโมยของไปอ่ะ พระเจ้าบอกว่าเธอจะแสวงหาหญิงหรือว่าจะแสวงหาตนใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าในกรณีเนี่ยถ้าผมจะถามท่านว่าจะแสวงหากามคุณหรือจะแสวงหาความรู้สึกตัว เคยได้ยินเคยได้เห็นเคยได้ปฏิบัติเรื่องความรู้สึกตัวใช่ไหม
ครับ
และเรื่องกามคุณอารมณ์ก็โอ้ยเยอะด้าน
ครับ
สังสารวัฏอันยาวนานนะ พอความรู้สึกตัวเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนพอได้ยินปั๊บมันจะรู้สึกว่า มันน่าสนใจ นะความรู้สึกตัวคือยังไง แม้แต่ไปปฏิบัติสมถภาวนาแล้วไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องนี้หรือเปล่าความรู้สึกตัวเนี่ย ไม่พูดใช่ไหมแต่ผมจะพูดบ่อยและจะบอกเลยตัวไหนคือความเพียรสติสัมปชัญญะและก็เป็นองคุณของสติปัฏฐานทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาต้องมีองคุณของสติปัฏฐานเนี่ยอาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยต้องมีอย่างนี้ฮะ แต่ถ้าไม่มีสามอย่างนี้ไปปฏิบัติไม่มีทางไปไหนแล้ว
ครับ
พายเรือไม่แก้เชือก
อืม
วนอยู่ที่เดิมมันแหละ มันต้องมีความรู้สึกตัวเหมือนกันแต่ความรู้สึกตัวขั้นสมถภาวนาเนี่ยมันรู้สึกตัวขั้นทำฌาน
ครับ
เรียกว่าฌานสัมมาทิฏฐินะฮะ แต่ความรู้สึกตัวแบบวิปัสสนามันรู้สึกตัวที่รู้เป็นรูปเป็นนาม ส่วนสมถภาวนามันไม่รู้เรื่องรูปเรื่องนามหรอก แต่วิปัสสนาภาวนามันรู้เรื่องรูปเรื่องนาม เพราะฉะนั้นต้องได้ทั้งสองอย่างอ่ะอย่างของท่านเอได้มาทั้งสองอย่างเนี่ย
ครับ
ถือว่าได้กำไรมาก็แล้วกัน
ครับ
อืมได้กำไรเยอะนะ
ครับสาธุครับอาจารย์
ได้เรียนรู้ทั้งสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
ครับ
แล้วรู้สึกว่าเป็นรูปแรกนะที่ผมแนะนำท่านเอเนี่ยคนอื่นผมก็ไม่เคยแนะนำอย่างนี้ไม่มีใครปฏิบัติแบบนี้มาก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไง
อ๋อเขาทำไม่ได้หรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นอย่างนี้แล้วก็แนะนำอะไรเขาก็ไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ เราก็เลยไม่ได้คุยรายละเอียดกับเขา
อ๋ออาจารย์ก็หมดกำลังใจอะ
ก็ไม่รู้มันเหลือเกินคุยกับคนละเรื่อง นะฮะ ทำบางทีก็ทำ แบบไม่มีความเพียรสติสัมปชัญญะแบบนั้นแหละ ทำไป เรียกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องพูดยังไง
ครับ
ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาคุยกันไม่รู้เรื่อง
อาจารย์ครับไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องทำทุกวันครับทั้งวันอาจารย์ ต้องตั้งใจทำมัน ผมมีความรู้สึกว่า พอผมได้ยินคำว่า วิปัสสนานะอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกเฮ้ยทางนี้มันน่าสนใจ ผมก็เลยไปถามอาจารย์เพลินเลยผมไปบอกเลยอาจารย์ครับอาจารย์พอจะแนะนำใครได้ไหมครับ อาจารย์เพลินก็แนะนำท่านอาจารย์มา
ก็เป็นคนสร้างเหตุปัจจัยร่วมกันมา
ผม ครับ
แล้วก็ถึงได้มาเจอกัน
ครับถ้าจะจริงอย่างที่อาจารย์บอกขนาดผมไปสมถะมาเป็นสิบปีนะอาจารย์แค่ผมได้ยินคำนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมสนใจมากผมอยากรู้มาก
จริงๆแล้วมันก็ต้องมีเหตุปัจจัยร่วมกันมา
ครับ
ใช่ไหมจะยกตัวอย่างเช่นพระโพธิสัตว์ใช่ไหม พอออกผนวดแล้วก็ไปหาอาจารย์อุลกะดาบส
ครับ
อาลาลดาบส
ครับ
ทำจนได้สมาบัติเจ็ดสมาบัติแปดอะ
ครับ
ถามว่าทำไมถึงไม่เจริญวิปัสสนาเลยอะ มันยังไม่มีคนรู้วิปัสสนา
ครับ
ต้องมารู้เองอะนะครับต้องมาตรัสรู้เองเพราะว่าสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเนี่ย ทำที่สุดของมันก็ไปพรหมโลก ใช่ไหม อย่างเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยไปเกิดในพรหมโลกขั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมินะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปมรรคผลนิพพานอะไร
อื
ใช่ไหม
ม
แล้วก็พระเจ้าก็เลยคิดว่ามันต้องมีทางอื่นนะที่ที่ต่างจากสมาบัติเนี้ย แล้วก็เลยมาเจริญวิปัสสนาไง
อ๋อครับ
มากำหนด รู้รูปนามปฏิจจสมุปบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาเรียนรู้ แต่จริงๆมันมีสมถะมาแล้วอ่ะมันมีพื้นฐานมาแล้ว แล้วก็มาเจริญวิปัสสนาต่อได้ จนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจึงจะมาแนะนำสาวกให้มาเจริญเพราะส่วนมากเขาจะเจริญสมถภาวนามาก่อน
อืม
ท่านก็แนะนำให้เจริญสมถภาวนาเนี่ยแล้วก็ออกมาแล้วก็มาเจริญวิปัสสนา
อ๋อ
ออกฌานให้ฌานเป็นบาทแล้วก็มาเจริญวิปัสสนา
ผม
พอวิปัสสนามันเริ่มจะเลือนลางไปแล้วสมาธิเริ่มอ่อนเข้าฌานใหม่
ครับ
แล้วก็ออกจากฌานแล้วก็มาเจริญวิปัสสนา ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆจนบรรลุมรรคผลนิพพานได้
ครับ
แต่มาบรรลุตนที่เจริญวิปัสสนานะ เพราะว่าวิปัสสนาญาณน่ะมันถึงจะเกิดขั้นที่หนึ่งถึงขั้นสุดท้ายอ่ะมันต้องมาเจริญวิปัสสนา
ครับ
ถ้าสมถะอย่างเดียวอ่ะมันก็แค่สมาบัติแปด
อืม ครับ
ก็จบแค่นั้นนะ
ครับ
แล้วจะต่ออีกจะไปต่อวิปัสสนา ตอนที่พระเจ้ายังไม่ตรัสรู้มันต่อไม่ได้
อืม
ไม่มีคนรู้วิปัสสนา แต่ต่อมาพระเจ้าจะแนะนำอย่างเช่นสมาบัติเจ็ดเนี่ยแล้วก็ให้ออกจากสมาบัติเจ็ด ออกจากสมาธิ สมาธิตรงนั้นแล้วก็มาเจริญวิปัสสนาต่อนี่ก็ได้ แต่ก็แนะนำบางคนได้ถึงสมาบัติเจ็ดแล้วมี
อื
แต่ว่าอาจารย์ทั้งสองอ่ะมันไม่ได้ไม่มีคนรู้ แล้วก็ ตายซะก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้
อ๋อครับ
พระเจ้าก็พิจารณากันตอนตรัสรู้แล้วก็เอ๊ะจะไปโปรดใครก่อนดีอ้าวอาลาดาบสอุทกดาบสเอาตายซะแล้วไม่รู้จะไปโปรดใคร เพราะถ้าหากว่าไปโปรดได้ยังมีชีวิตอยู่อ่ะแสดงธรรมให้ออกจากสมาบัติตรงนั้นออกถ้าเจริญวิปัสสนาก็สามารถบรรลุมรรคผลได้เลย แต่ทีนี้ตายซะแล้วก็ไม่ได้นะแล้วไปอยู่ในพรหมโลกอ่ะ มันไม่มีตาไม่มีหูที่จะรับฟังธรรมนะ
อยู่ในอรูปใช่ไหมครับ
มันอยู่ในในอารูป
อรูปภพใช่ไหมครับ
อารูปภพมันเนี่ยมันไม่มันไม่เห็นมันไม่รับรู้ทางตาทางหู
ครับ โอ้
แสดงธรรมอะไรมันก็ไม่ได้มันไม่รับรู้เรื่องเหล่านี้ แล้วก็อยู่นานโอ้ย เยอะแยะมากมายจนพระเจ้าตรัสรู้มากี่องค์แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็นหมื่นหมื่น เป็นหมื่นหมื่นกัปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แปดหมื่นสี่พันมหากัปอย่างเงี้ยนะชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะโอ้ยไก่
อ๋อ
แล้วพระเจ้าก็บอกว่าอาราดาบทอุทกดาบสอะ
ฮะ
เสื่อมหรือว่าชิบหายแล้วหนอ
อ๋อ
เสื่อมจากการที่จะตรัสรู้เป็น พระ
อรหันต์
อรหันต์
ขีณา
เพราะว่ามันไม่รับรู้แล้วอะเนี่ย
โอ้โห
ดังนั้นก็ทำให้เป็นบาปและเจริญวิปัสสนาต่อได้
ครับ
แต่ถ้ามันยังทำไม่ได้ยังเข้าฌานออกฌานอะไรไม่ได้ยังไม่เป็นฌานเอาก็เจริญสมถะแบบข่มนิวรณ์
ครับ
แล้วก็เจริญวิปัสสนาอย่างที่ท่านทำอย่างนี้แหละ
ครับ
อย่างนี้ก็พอเป็นไปได้แล้วต่อมาพอเข้าใจเรื่องวิปัสสนาแล้วเรื่องความรู้สึกตัวนี่แล้วเดี๋ยวไปเจริญสมถะภาวนาเหมือนเก่าอีกก็ได้
อืม
แล้วมันจะ ไม่หลงอ่ะ
ครับ